สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด กรณีนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเข้ามาช่วยเหลือคดีฝั่งของลุงพล แต่ยังไม่สามารถ เข้าพื้นที่ได้ เนื่องจากติดเรื่องของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้ต้องกลับกรุงเทพและมีรายงานว่าวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีมทนายจะเข้าพื้นที่กกอกจังหวัดมุกดาหาร หลังคลายล็อกเรื่องโรคระบาดและเตรียมที่จะขึ้นเขาภูเหล็กไฟเพื่อดูสถานที่จริง ล่าสุดวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ สิบนาฬิกายี่สิบนาทีที่หมู่บ้านกกอกอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ที่หน้าบ้านของนายชัยพลวิภาหรือลุงพล มีรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ทะเบียนกรุงเทพมหานคร มาจอดอยู่ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก่อนที่จะมีทนายตั้ม เดินลงจากรถมาพร้อมกับทีมงานทนายสองคนเดินไปที่เต็นท์จุดคัดกรองโรคระบาดโควิด สิบเก้า ของหมู่บ้าน ที่ตั้งเต็นท์อยู่หน้าบ้านลุงพล โดยมีการลงชื่อนามสกุลจังหวัดที่มาเขตแขวงที่มาระบุเบอร์โทรและอุณหภูมิที่วัดได้ ซึ่งทนายตั้มเดินทางมาจากกรุงเทพเขตทวีวัฒนาอุณหภูมิที่วัดได้ สามสิบหกจุดสี่ ซึ่งเป็นการเดินทางมาก่อนวันนัดหมายหนึ่งวันโดยอ้างว่าเดินทางมาเพื่อเตรียมความพร้อม ทนายตั้มบอกว่าตนเดินทางมาถึงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแต่ยังไม่เข้ามาถึงในพื้นที่ ซึ่งไปทำภารกิจบางอย่างแต่การเดินทางมาครั้งนี้ ตนยังยืนยันไม่ได้ว่าจะอยู่ในพื้นที่กี่วันแต่หากสำรวจพื้นที่เรียบร้อยแล้วอาจจะกลับในวันพรุ่งนี้ ก็เป็นไปได้ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับข้อมูลและข้อสงสัยในการลงพื้นที่ครั้งนี้ว่าครบถ้วนมากน้อยเพียงใด และการลงพื้นที่หาหลักฐานครั้งนี้เป็นการตอบข้อสงสัยในฐานะทนายความอย่าเรียกว่าเป็นการฉีกหน้าใครเพื่อพิสูจน์ให้สังคมรู้ว่าเรื่องจริงและข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร การลงพื้นที่ครั้งนี้เป็นเพียงแค่เรื่องคดีลุงพลและน้องชมพู่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการรุกพื้นที่ป่าไม้และยังยอมรับว่าไม่รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้หรือไม่เพราะหลังจากที่ตนได้รับการติดต่อจะให้มาดูแลเรื่องคดีก็มีอุปสรรคหลายอย่างทั้งเรื่องการเข้าพื้นที่และการหาข้อมูลแต่วันนี้ในเมื่อเข้าพื้นที่ได้แล้วก็คงทำงานให้เต็มที่แต่ก็ยังไม่ยืนยันว่าจะรับคดีนี้หรือไม่ขอดำเนินการตรวจสอบเรื่องข้อสงสัยและดูจากข้อมูลทั้งหมดก่อนทีมข่าวทราบข้อมูลจากแหล่งข่าวเกี่ยวกับข้อมูลการเดินทางของทีมงานทนายตั้มออกเดินทางเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์หกสี่เวลา สิบห้านาฬิกามาถึงยังนครราชสีมาเวลา สิบแปดนาฬิกาจอดแวะพักที่ปั๊มน้ำมันในจังหวัดนครราชสีมาเวลา ศูนย์นาฬิกามาถึงที่พักในจังหวัดสกลนครส่วนวันที่สี่กุมภาพันธ์เวลา แปดนาฬิกาเดินทางไปคุยกับทีมงานทนายประชาชนเกี่ยวกับชุดที่ช่วยเหลือทางคดีและผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆในคดีเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึงหมู่บ้านกกอกสักการะพระพุทธชินราชชมหมู่บ้านยูทูบเบอร์เวลา สิบสองนาฬิกาเข้าบ้านนายชัยพลเวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาทีออกมาพบกับสาธารณสุขอำเภอดงหลวงตรวจคัดกรองตอบข้อซักถามเกี่ยวกับประวัติเดินทางอย่างละเอียดเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบสองนาทีรถกระบะลุงมาจอดรับพาทนายตั้มไปส่งที่พักในจังหวัดสกลนครทั้งนี้เมื่อทนายตั้มถึงบ้านลุงพลแล้วได้เข้าไปพูดคุยและเจอกับลุงพลป้าแตนที่ประตูบ้านได้ตอบกับสื่อสั้นๆพร้อมกับยกมือขอบคุณขอตัวพักผ่อนสักครู่ส่วนลุงพลเปิดเผยสั้นๆว่าขอเวลาคุยกับทนายและถ้าทราบความเคลื่อนไหวและรายละเอียดจะแจ้งอีกทีจากนั้นลุงพลก็ได้เดินมาที่ประตูไม้และพูดกับสื่อสั้นๆก่อนที่จะปิดประตูบ้านว่าพรุ่งนี้ขอให้ขึ้นเขาภูเหล็กไฟทุกคนเด้อพร้อมกับทักทายกับกลุ่มยูทูบเบอร์ว่าขึ้นด้วยกันไหมหลังจากที่ทนายตั้มเข้าไปภายในบ้านไม่ถึง สองถึงห้า นาทีได้กลับออกมาพร้อมกับป้าแตนพาเดินไปที่ หน้าพระพุทธรูปพระพุทธชินราชก้มกราบพระสามครั้งทนายตั้มและป้าแตนได้เดินพูดคุยกันเพื่อชักชวนกันไปดูในสถานที่รอบบ้าน โดยเดินมุ่งหน้าไปที่หมู่บ้านยูทูบเบอร์ซึ่งทนายตั้มบอกกับทีมข่าวว่าตนเคยเห็นแต่ในทีวีแต่ไม่เคยลงพื้นที่จริงวันนี้จึงต้องสำรวจและดูให้ครบทุกมุมแต่การลงพื้นที่มาวันนี้มาเพียงแค่คดีของลุงพลแต่ยังไม่เกี่ยวข้องกับป่าไม้ ส่วนการเดินทางมาในวันนี้ตนได้มาพร้อมกับทีมผู้เชี่ยวชาญหลายเรื่องทั้งเรื่องป่าการเดินเขาแม้แต่ด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาแต่ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวข้องกับเด็กยังเดินทางมาไม่ถึงโดยคาดว่าวันพรุ่งนี้ห้ากุมภาพันธ์หกสี่จะขึ้นไปพร้อมกันวันนี้ขอเวลาพักผ่อนก่อนตนยังคงยืนยันว่าขอทำการตรวจสอบรายละเอียดและข้อมูลทั้งหมด ก่อนที่จะรับทำคดีนี้ให้กับลุงพลดังนั้นการรวบรวมพยานหลักฐานในช่วง หนึ่งถึงสอง วันจะทำให้เป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจโดยเร็ว ส่วนการเข้าพื้นที่ครั้งนี้ยอมรับว่าได้มีการติดต่อประสานกับทางสาธารณสุขอย่างถูกต้องแล้วดังนั้นจึงไม่มีความกังวลหลังจากที่ทนายสิทธาเดินทางมาถึงหมู่บ้านกกอกก็มีรายงานข่าวว่าผู้ใหญ่บ้านได้ประสานเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ เพื่อขึ้นภูเหล็กไฟ โดยแจ้งความประสงค์ว่ามีกลุ่มคนจะเดินทางขึ้นเขาในเวลา สิบสามนาฬิกา เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังสวนยางของนายแต่ซึ่งเป็นที่ปักหลักของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่ต้องพาญาติของลุงพลขึ้นเขาแต่กลับพบรถโตโยต้าวีโก้สีดำซึ่งเป็นรถของยูทูบเบอร์จอดทิ้งไว้ที่สวนยางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็ไม่รู้ว่าคนที่นำรถมาจอดเป็นใครและไปที่ไหน รวมถึงไม่มีญาติของลุงพลมาขึ้นเขาตามที่แจ้งกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ จึงตั้งข้อสงสัยว่าจะมีการแอบขึ้นเขาไปหรือไม่ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้รับรายงานว่ามีกลุ่มคนได้ลักลอบขึ้นเขาโดยนายณภัสสรตะวันคำเจ้าหน้าที่ป่าไม้เปิดเผยว่า ตนได้รับรายงานว่าได้มีคนลักลอบขึ้นเขาไปแล้วซึ่งคนกลุ่มนี้จะต้องมีความผิดเข้าไปในอุทยานโดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งคาดคนที่นำรถมาจอดไว้น่าจะมีการลักลอบขึ้นเขาไปเพราะตนได้รับการแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านกกอกว่าจะมีกลุ่มคนขึ้นเขา แต่ตนมารอตั้งนานแต่กลับไม่มีใครมาแต่เมื่อตนย้อนกลับไปสอบถามผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านบอกว่ากลุ่มคนได้ขึ้นเขาไปแล้วแต่ยังไม่มั่นใจว่าเป็นใคร อย่างไรก็ตามตนเชื่อว่าผู้ใหญ่บ้านกกอกน่าจะรู้ว่าใครเป็นคนขึ้น แต่ยังไม่มีใครมาแจ้งซึ่งตนก็ไม่รู้ว่าคนที่ขึ้นเขานั้นเป็นกลุ่มเดียวกันกับทนายตั้มหรือไม่ ทีมข่าวได้ติดตามนายณภัสสรตะวันคำเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ขึ้นเขาภูเหล็กไฟเพื่อติดตามคนที่ลักลอบขึ้นเขา ซึ่งระหว่างทางก็ไม่เจอใคร โดยระหว่างหยุดพักนายณภัสสรระบุว่าการเดินทางตามหานี้คาดว่าน่าจะเจอกับกลุ่มคนที่ลักลอบขึ้นเขาเพราะเขาคงไปได้ไม่ไกลส่วนจะมีความผิดมากน้อยแค่ไหนนั้นขึ้นอยู่กับความตั้งใจและเจตนาของคนที่ลักลอบขึ้นเขา มาว่าเขามีเจตนาอะไร ทั้งนี้ตนก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นเพราะผู้ใหญ่บ้านกกอกโทรมาหาตนว่าจะมีคนขึ้นเขาเวลา สิบสามนาฬิกา ตนก็มารอจนถึง สิบห้านาฬิกาแต่ไม่มีใครมาซึ่งเมื่อย้อนไปถามผู้ใหญ่บ้านกกอก ก็ยอมรับว่ามีคนขึ้นเขาไปแล้วซึ่งตนก็ไม่รู้ว่าคนที่ลักลอบขึ้นเขา มาจะมีเจตนาอะไร หลังจากนั้นทีมข่าวได้เดินทางกันต่อและใช้เวลาในการเดินประมาณ สี่สิบ นาทีก็ไปถึงจุดพบศพน้องชมพู่ในเวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาทีซึ่งเมื่อไปถึงก็ไม่พบใครอยู่แล้ว ซึ่งห่างจากจุดพบศพประมาณ สาม เมตรก็พบขวดน้ำใหม่ที่เพิ่งทิ้งก้นบุหรี่ใหม่หนึ่งอันซึ่งเจ้าหน้าที่ป่าไม้คาดการว่าจะต้องเป็นกลุ่มของคนที่เดินขึ้นเขาไป ทีมข่าวจึงเดินสำรวจบริเวณจุดเจอรองเท้าและจุดเจอกางเกงพบว่าใบไม้ยังคงอยู่ตามปกติไม่ได้มีรอยเขี่ยหรือเดินผ่านแต่มีขวดน้ำใหม่ตั้งอยู่หนึ่งขวดต่อมาทีมข่าวเดินทาง ไปยังจุดเจอรถแมคโครพบว่าไม่มีร่องรอยใดๆหลังจากนั้นทีมข่าวจึงเดินทางกลับ